นี่อย่างคือหลอกเพียงมวลแต่ว่า
วันนี้ร้องเพราะไหมคะ
วันนี้เพราะที่สุดในโลกเลยครับ หมดวงโตเกียวไม่มีใครเสียงดีเท่าเบียร์คำสิงเลย แมนบอเจ้าว่าแมนบอ เบิร์ดจกโลกฟ้าบายเจ้าว่าผู้งามบอ เจ้าจะมาหาหยอกมันเล่าอะไร
ยังไม่ได้สวัสดีเลย
เอาบอก
สวัสดีนะคะทุกคนเบสคำสิงห์นะคะ
คำสิงที่แปลว่าลูกนักมวยใช่ไหมนี่ เจ้าเป็นลูกนักมวยจี
ใช่สิ
ขอยานได้ไหม เราบ้างมันบอ วันนี้มาที่ไหนครับรู้จักไหมฮะที่นี่คือ
ที่นี่คือปทุมธานี
ปทุมครับ เอาทางไทยเอฟซีเนี่ย
โหตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เจอทุกคนไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ เพราะว่ารอบก่อนไปที่ขอนแก่น
ครับ
รอบนี้เห็นบิ๊กบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาเล่นใน กรุงเทพ
ใช่ครับผม
เขาก็เลยแบบขอให้หนูมาขึ้นนะคะ หนูก็เลย เลือกเพลงใหม่มาให้เขา
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับผลงานเพลงคือเพลงอะไรเนาะ
เพลงต่อไปร้องด้วยกันสิ
โอเคครับนี่ลองให้บอลออกไปข่อยกันลองต้องบอ จะบอกเล่นบุเคยบอกเล่นได้ล่ะ บอกอีหลีวันนี้นอกจาก เบคคำสิงแล้ว ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับคืนนี้ สวดเห็นไหมครับ พระคนอย่างที่หลอกเพื่อนบัวแต่ว่า
วันนี้ร้องเพราะไหมคะ
วันนี้เพราะที่สุดในโลกเลยครับ หมดวงโตเกียวไม่มีใครเสียงดีเท่าเบคคำสิงเลย แม่นบอจอว่าแม่นบอ บนโจลงข้าไว้ จะว่าพวกงามบอ เจ้ามาหาหยอกมันเล่าไปเลย
ยังไม่ได้สวัสดีเลย
เอาบอก
สวัสดีนะคะทุกคนเบสคำสิงห์นะคะ
คำสิงที่แปลว่าลูกนักมวยใช่ไหมนี่ เจ้าเป็นลูกนักมวยจี
ใช่
ขอยานได้เลย เราบ้างกันบอ วันนี้มาที่ไหนครับรู้จักไหมครับที่นี่คือ
ที่นี่คือปทุมธานี
ปทุมธานี เอาทางไทยสีแดง
โอ้ยตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เจอทุกคนไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ เพราะว่ารอบก่อนไปที่ขอนแก่น
ครับ
รอบนี้เห็นบิ๊กบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาเล่นใน กรุงเทพ
ใช่ครับผม
เขาก็เลยแบบขอให้หนูมาขึ้นนะคะ หนูก็เลย เลือกเพลงใหม่มาให้เขา
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับผลงานเพลงคือเพลงอะไรเนาะ
เพลงต่อไปร้องด้วยกันสิ
โอเคครับนี่ลองให้บอลออกไปข่อยกันลองต้องบอลรับตัวข่อยบ่เคยลองเพลงสติจักเทีย
คือเราจะไม่ไปคุยกับใครเลยเหรอ
มาเอาเงินตีเอาก่อนเงินก่อนสนะก่อนที่พบพ่อกับดารารับเชิญสุดพิเศษอีกมือนี้เฮ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์
ค่ะ
ขอบคุณอะไรครับผมเพื่ออะไรครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากใครได้ไหม
มาเนี่ยมาช่วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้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 ขอบคุณนะครับ
โอ้
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดเป็นอย่างนี้
โอ้ยพวงมาลัย ยังไงคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะด้อมบีบี
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
โอ้ มีด้อมคู่ด้วย คล้องไว้ตลอดเลยเหรอ
เราคล้องสีเราเป็นนักร้อง เรามักหลายหมีผู้พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
คอยนึกว่าเมื่อกี้ขอยมันนาฬิตาห้องเมื่อกี้เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
รับตังค์ด้วยครับรับตังค์ด้วยครับ
ขออนุญาตฝาก เฮ้ย เขาดูละคร
อะไรนะ
ฉันเล่นละครชื่ออะไร
ตามหารักแท้ที่เธอลืม
ตามหา
เขาดิ
อะไรเธอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะมีคนดูละครด้วย
เอ้าเวลาเขาบ่ไหลนอกจากเบคคำสิงมือนี้
ขออนุญาตฝาก
มาแล้ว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  ผู้ใดมา
ใครอ่ะใครมา แล้วยังไงต้องเต้นเหรอ
สมรักคำสิงครับพี่น้อง
กับอายอยู่บ้าน ป่านนี้เจ้าคือสินั่งฟังน้ำตา ยามเมื่อได้ฟ้าห้องคนอยู่เชิงดง ยามฝนหำย้อยดอกละออยยามแลง บอกคำแพงคือสิกลุ่มใจสับสน กะลา ถ้าอายอีกบ่โดน จะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนในหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า อยู่นะคิดฮอดพี่ บ่ที่อยากให้ น้องพี่อย่าเพิ่งเจ็บใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง
ไว้เสียงดีตัวนี้
นั่งเบิ่งแต่ฟ้า อยู่ฟ้าเงา เรียงร น้ำตาไหล หัวใจมันอยู่กับนาง ยามตาเก่านั่นเป็นไปมันไล่ตา อายอื่นสังนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อเอา
เฮ้ยตัวจริงเสียงจริง
ขอบคุณครับ
มาจริงๆไม่ได้โม้เด้อ
ขอบคุณครับ นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ที่ฟ้าเงาเรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนาง ยามถ้าเจ้า นั้นเป็นไป มันไล่ตา อายเอ็นสังนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ สวัสดีครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครคะเนี่ย
คุณพ่อ
ใครมาคะเนี่ย
บอก อันตัวพ่อ
ใครคะเนี่ยใครมาคะเนี่ย
บอก อันตัวจริงว่าอันตัวจริงต้องบอกครับของเจ้าของคำเอกลักษณ์มือนี้
ใคร
มาจริงมาดิโม เออ ไหนๆก็ไหนแล้ว จะมาทดสอบบิ๊กว่า ชกมวยเป็นไหม
โอ้ พ่อ
ชกมวยเป็นปะ
ผมไม่เคยส่งเทียเด้
เอาลองตั้งการที่
ครับผม
โอ้ยขอบใจ
เคยส่งตึ้งเคยส่งไปตึ้งเตียงไหมครับ
เอาเยอะ ปุ๊บ ต่อยต้องต่อยตรง
จริงๆนะพ่อ จริงๆอย่างบิ๊กอ่ะไม่ต้องเล่นกีฬาอะไรเลย
ทำไมครับ
เขาแมนที่หัวใจอยู่แล้ว
โอ้โห
ต่อยไปก็เท่านั้นน่ะ
แมนที่หัวใจ
ใช่หัวใจเขาแมนกว่าสมรักคำสิงค่ะ ว่าถือว่าค่ะว่าถือว่าหรือว่าถือว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าง
พ่อแมนกว่า ถ้าพ่อไม่แมนแม่ไม่มารักพ่อหรอก ยามแก่เจ้ามันเป็นไปมันลอยตา
เขาไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น ไม่ต้องพูดเยอะเขาไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะ
เดี๋ยววันนี้ฝากผลงานก่อนครับผมคุณพี่คำสิงห์แล้วก็คุณพ่อ
ไอพ่อฝากก่อนพ่อฝากก่อน
พ่อยังมีพ่อจริงๆไปสอนมวยวันนี้
ครับ
จริงๆไปสอนมวยที่ฝรั่งเศส
ครับผม
พอดีเขาเรียกกระทันหัน
ครับ
ก็เลยมา
โอ้คุณเบี้ยคำสิงห์ครับ
ขออนุญาตบอสค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ปกติไม่ฝาก อ๋อเขามีช่อเงินไปรับเงิน
ขอบคุณครับ
ยังไงคะ
เอาแม่มันก็มีสองคนเดี๋ยวจะไปหาห้องผู้เดียวมาไหนเนี่ย
มันต้องสองช่องหรือเปล่า
โอเค
รับคู่เหรอ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก้มยังไงอ่ะ
ห้องคู่ตีกลมเดี๋ยวว่านี่กลมว่าไหนได้แม่ปู
มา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 อ่ะก็คู่กันมา พี่เปิดพี่เปิด โอ๊ย
พอมันมาน้ำไว้ พอมันมาน้ำ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ปล่อยเผาปล่อยเผา ปล่อยเผา
โอเคโอเค
อยู
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
่ ทุกคนไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าอยู่ในสายตาอยู่ครับ
อ่ะพ่ออ่านอ่านอ่าน